โอ้ยน้ำตาลงเป๊ะพอดีจังหวะ
花友，
ในกระเป๋าคือมีนี่อยู่เนี่ยยาหยอดน้ำอยู่
下去吧，我到了。
ถึงขั้นนี้ไม่ต้องใช้แล้วล่ะ
น้ำตาเทียม
น้ำตาสั่งได้แล้ว
เออฉันเจ็บปวด ไม่ค่อยมีแรง
เออยังมีรอยแผลอยู่มีรอยแผลเห็นอยู่ เออหมดแรงเป็นลม เออ เออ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 กลัวกลัวกลัวเออ
เออ panic panic เออ
别怕，都过去了。
เออเออ
เออ
我们回家，乖，别怕。
เออเออ
เออ
panic นะอย่านะ
อย่าฉันกลัว
花友，我是沈少游，你看看我。不是别人，不要怕，是我。
盛先生，
是我。
คุณพี่นั่งรถมาคนที่ไม่เคยเห็นหน้าแต่คุณพี่ลงมาเจอหน้าเขาคุณพี่ทำเป็นคนแปลกหน้า
你看，是我。
<laughs> ชอบมาก
盛先生，
我来接你回家了。
真的是你吗？我没有做梦。
是我，真的是我。
เออ
你没有做梦，
เออ
花友，对不起，是我动作太慢，让你等太久。
ยิ้มยิ้ม
เออ เข้าแผนเข้าแผน
เสียงที่ปามี่ลอยมาเลย วงการบันเทิงอะเนาะ
<laughs> คือปกติถ้าเป็นซีนเมื่อกี้ถ้าไม่รู้ความลับอะไรเลยอะจะเป็นซีนที่เศร้ามากน่าสงสารสุดๆแต่ทำไม่ได้
เราจะเศร้ามาก จริง
把衣服换了，
ทำไม่ได้แล้ว
好不好？